ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล ในคลิปนี้ปาปี้น้องมาผัดบล็อคโคลี่ หมูกรอบ ตับ นี่นะครับ ผัดใส่หมูกรอบเลย ผัดใส่ตับเลยครับ เอาพริก กระเทียม ทุบลงไปคั่วนะครับ คั่วเพิ่มความหอมนะครับ เสร็จแล้วเอาบล็อคโคลี่ บล็อคโคลี่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ผัดบล็อคโคลี่ หมูกรอบ และตับสดนะครับ นี่ครับ ความหอมแล้วครับ นี่ครับ ต่อไปปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว น้ำมันหอย ผงนัว รสดีนะครับ นี่ครับ ปรุงรสตามใจชอบได้เลยครับ นี่ครับ ต้องการหวาน ต้องการเค็ม รสชาติตามความต้องการได้เลยครับ นี่ครับ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ผัดบล็อคโคลี่ หมูกรอบ ตับสดนะครับ มายั่วๆ พี่น้องนะครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดแชร์ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับ นี่ครับ ข้าวสวยร้อนๆ หนึ่งจานนะครับ ข้าวนึ่งร้อนๆ นะครับ หม้อเด็ดขาดครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ นี่ครับคือหน้าตาผัดบล็อคโคลี่ของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ นี่ครับ กับข้าวครับพี่น้องครับ เมนูกับข้าวครับ